Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที ทำงานหนักแต่ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหน มา upskill ความคิดการทำงานการทำธุรกิจและการใช้ชีวิตให้ไปได้ไกลกว่าเดิม กับคอร์สออนไลน์ของ Mission Academy ดูคอร์สทั้งหมดได้ที่เว็บไซต์เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 minute podcast อยู่ในช่วงเวลาสัปดาห์แห่งความรักกันนะฮะ เชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มคบกันหรือว่าอยู่กันจนมองตาก็รู้ใจเนี่ยน่าจะเคยมีความรู้สึกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราคุยกันน้อยลงหรือเปล่าหรือว่าทำไม valentine ปีนี้ไม่พิเศษเหมือนทุกครั้งนะครับหรือพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยแทนที่จะคุยกันเรื่องที่ใจฟูเนี่ยกลับคุยกันแต่เรื่องพรุ่งนี้กินอะไรจ่ายค่าไฟหรือยังอะไรเงี้ยจนความสัมพันธ์ที่เคยแบบมีสีสันก็กลายเป็นอะไรที่ดูแบบเป็นกิจวัตรมากขึ้นนะครับ บทความในวันนี้มาจาก CNBC ที่เขียนโดย Mark Travers นะครับนักจิตวิทยาที่เฝ้ามองความสัมพันธ์ของคู่รักมานานนะครับผมอยากจะบอกว่าความเชื่อที่ว่าคู่รักที่อยู่กันมานานจะไม่มีอะไรคุยกันนั้นเป็นเรื่องไม่จริงเลยนะครับ สิ่งที่น่าจะจริงกว่าคือเราลืมวิธีการเชื่อมต่อกันต่างหากวันนี้เลยอยากชวนทุกคนมาฮีลใจด้วยการเติมความหวานผ่านบทสนทนา 5 หัวข้อที่คู่รักที่ happy คุยกันทุกวันนะครับแล้วเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ เรื่องแรกคือการ check in สถานะหัวใจนะฮะคู่รักที่ไปด้วยกันได้ไกลเนี่ยเขาไม่ได้รอมีปัญหาแล้วค่อยเคลียร์มักจะถามกันบ่อยๆว่าเอ้ยเธอช่วงนี้โอเคไหมหรือว่าเธอยังรู้สึกว่าฉัน support เธอดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยการถามความรู้สึกแบบนี้ในทุกๆวันเนี่ยมันเหมือนเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันความเข้าใจผิดนะฮะไม่ให้กลายเป็นอะไรที่มันลุกลามใหญ่โตเรื่องที่2คืออัปเดตความสนใจในปัจจุบันนะครับอย่าลืมว่ามนุษย์เรานี่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะเราเมื่อปีนี้กับเราเมื่อปีที่แล้วก็ไม่เหมือนเดิมเราอีก5ปีก็ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยทุกคนเติบโตและเปลี่ยนไปทุกวันนะครับลองถามดูก็ได้ว่าช่วงนี้ เอ๊ะดูอะไรกันอยู่ตอนนี้นะฮะทุกคนเนี่ยเวลาดูคลิปเราก็ไม่ได้ดูเรื่องเดียวกันหรอกนะเราก็ถามดูอะไรกันอยู่นะใครดังตอนนี้นะฮะหรืออะไรอย่างงี้มีงานอดิเรกอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าแน่นอนคนเราคงไม่ชอบอะไรเหมือนกัน 100% แต่ว่าการที่เราอยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะฮะ มันช่วยให้ความรักไม่มอดด้วยนะเราจะบอกว่าเวลาเราถามอีกคนนึงว่า เขาสนใจอะไรอยู่หรือว่าเรื่องที่เขาอินอยู่ตอนนี้เขาจะอยากเล่าใช่ไหมครับแล้วเขาจะรู้สึกดี เช่นสมมติเรากำลังอินเรื่องแบบผมทรงผมอะไรอย่างเงี้ยนะสมมตินะนี่ผมคิดเล่นๆนะถ้ามีคนมาถามเราก็อยากเล่าเพราะเรากำลังหาความรู้เรื่องนี้อยู่ อะไรทำนองนี้นะครับ เรื่องที่3คือความฝันที่อยากทำร่วมกันอย่าให้บทสนทนาหยุดแค่สิ่งที่จะทำวันนี้นะลองชวนคุยเรื่องอนาคตกันบ้างนะฮะอาจจะไม่ต้องจริงจังอะไรแบบ ทุกเรื่องนะเพ้อฝันบ้างก็ได้นะยกตัวอย่างเช่น เอ๊ะถ้าเรามีเวลาว่างสักปีหนึ่งเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนกันดีอะไรเงี้ยคือมันคงยากมากในชีวิตคนปัจจุบันที่มันจะมีเวลาว่างสักปีหนึ่งนะฮะแต่ว่าสมมติหรือ ถ้าเราแบบมีเงินไม่จำกัดเลยสมมติว่าแฟนเราชอบทำอาหาร เรามีเงินไม่จำกัดเลยเนี่ยเธออยากจะมีครัวแบบไหนนะมันก็ชวนจินตนาการสนุกดีนะฮะคือจะทำได้ทำไม่ได้เป็นอีกเรื่องแต่ว่ามันก็ช่วยให้เราแบบคือคนเรามนุษย์เราโลกจริงมันก็ค่อนข้างโหดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ชวนเราไปทำอย่างนี้บ้างก็ดีเหมือนกันเรื่องที่4คือความกลัวและความเกลียดนะครับความสัมพันธ์ที่แข็งแรงเนี่ยคือการที่เรากล้าบอกกับคนที่อยู่ข้างๆเราว่าเนี่ยวันนี้ฉันแบบนอยเรื่องนี้จังเลยอ่ะฉันกังวลเรื่องนี้อยู่อ่ะฉันเหนื่อยจังเลยเล่าความเปราะบางให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังมันจะมีคนบางประเภทที่แบบไม่ฉันจะเป็นคนที่แข็งแรงฉันไม่เคยมีความเปราะบางซึ่ง มนุษย์ทุกคนมีความเปราะบางทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าพอเราได้เปิดความเปราะบางให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังเนี่ยนะครับแล้วเขารับฟังเราด้วยความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันก็จะสร้างความไว้วางใจที่ แน่นแฟ้นมากนะฮะทำให้เรารู้สึกว่าว่ะฉันไม่ได้อยู่ในโลกนี้คนเดียวนี่นะสุดท้ายคือความคิดเรื่อยเปื่อยไร้สาระนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบตลกตลกนะแบบว่าเรื่อง ไอเดียเพี้ยนๆเรื่องมุกจริงๆมุกตลกที่ไม่ตลกที่แป๊กๆเนี่ยนะฮะก็ตลกได้ถ้าเกิดว่าพูดกับคนถูกคนนะเพราะว่าจริงๆอ่ะความรักที่ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่ของชิ้นใหญ่ๆไม่ใช่อะไรอย่างนี้หรอกมันคือการตั้งใจแล้วกันเนาะที่จะใช้เวลาด้วยการเลือกบทสนทนาตั้งใจจะรับฟังตั้งใจจะเรียนรู้กันและกันและสำคัญให้อภัยกันและกันด้วยนะฮะ valentine ปีนี้ไม่สำคัญเลยว่าคุณจะมีของขวัญหรือไม่มีของขวัญให้นะครับเพราะว่าของขวัญที่มีค่าที่สุด สำหรับคู่รักเนี่ยผมว่ามันคือเวลาและการรับฟังนะครับเพราะว่าคุณภาพของความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้นับกับจำนวนดอกไม้เนาะวัดจากความเข้าใจที่เรามีให้กันต่างหากนะครับ Happy Valentine's Day นะครับขอให้เป็นสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรักนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที